สวัสดีค่ะมัน ได้เวลาเขาเรียกโอ้เขาเรียกเทเลยเนาะ
ดูว่ามีไหม อืม
ดูที่ว่ามีมันไหม
ใช้ได้อยู่
ที่ปลูกในกระสอบไว้นี่ครบกำหนดแล้วค่ะเออลอง
อืม
เอาออกจากถุง
นั่น
เอาง่ายมากเลยเนาะนี่ มีหัวนะคะ เป็นพวงๆเลย มันหวานนะคะเออ เทเลยนั่น
มันผูก
ดูซิว่ามีไหมนี่ หัวกำลังกินเลยค่ะไม่ใหญ่มาก นี่ค่ะ นี่ นี่หัวอร่อยหัวต้มอร่อย ดินสวยเนาะ นั่นแหละเทไว้ตรงนั้นแหละ
อืมใช้ได้อยู่นะอืม
ปลูกไว้ครบสามเดือนเต็มใช่ไหมสามหรือสี่สาม
สามสาม
นี่ ออกมาเป็นพวงเลยค่ะง่ายนะคะปลูกในกระสอบนี่ลองปลูกดูนะใครไม่มีที่ มีที่เล็กๆลองปลูกดูนะคะใส่กระสอบเลยเอาไว้กิน แล้วปลูกแบบว่าเดือนละกระสอบก็ได้ปลูกไว้ทุกวันเลยวันละกระสอบกระสอบแล้วมันครบกำหนดก็มาเขย่าเอา <laughs> ก็เรียกปลูกยังไงให้ได้มีกินทั้งปี เออ
เนี่ยดินเนี่ยคอย
นี่นี่ตรงนี้หัวนึงตรงตีนพี่ หัวกำลังน่ากิน สวนน้อยเรานี่นี่ตอนนี้ช่วงนี้จะแล้งหน่อยแต่ว่ามะเขือพวงเยอะดอกแคก็ยังเยอะ ฝนไม่ค่อยตก อืม หัวสวยหัวกำลังนึ่งกำลังต้มเลยค่ะ อืม มีทุกกระสอบเลยนะพี่เนาะ อืม
แต่แบบเล็กๆและน้อยก็ยังดี
เออนั่นเลยอืมเยอะอยู่นะนี่ โอ้ได้ได้ได้ แต่ว่ามันเปื่อยพอดีนะพี่ใช้ต่อไม่ได้ละ
ไม่ได้นะเสียทิ้งเลย
หมดแล้ว อืม โอ้ ไหนชูหน่อย พวงหนึ่งโอ้ก็ได้หลายหัวอยู่เป็นเกือบสิบหัวอยู่พวงพวงหนึ่งอืม เยอะเยอะเยอะได้ได้ สวยสวยค่ะสวยสวย นี่หัวสวยนั่นเนี่ย ดู
พอดีมากได้คนละมือ
อืมหัวกำลังต้มอะค่ะนึ่งนะพี่การนะ หัวกำลังนึ่งเลยเนาะ
กำลังดีเลย
อืม หัวพอนึ่งเลยอะนึ่งสวยเลยค่ะ ดินดีมากโยน อืม ไปถ่ายตรงนั้น อืม มีทุกกระสอบ ดีแล้วหนูยังไม่ทันกิน ถ้าปล่อยไว้นานหนูกินหมด เอาออกง่ายมากเลยนะคะ ปลูกในกระสอบเท จับสอบเทเลยค่ะ อืม โยนมาตรงนี้ก็ได้พี่ นี่ อันนี้พวงนี่โยนมาตรงนี้ โยนมาตรงนี้ โยนมาถนน เออ อุ้ย หัวสวย หัวกำลังนึ่ง กำลังต้ม หัวเล็กๆ ไม่ใหญ่มาก เพราะว่าเราปลูกสองครั้งแล้วอะ มันก็เลยไม่ใหญ่มาก สารอาหารน้อย
มันไม่ค่อยสมบูรณ์แล้ว
ใช่ รอบแรกจะหัวใหญ่กว่านี้หน่อย
ดินดินมันหมดปุ๋ย
นี่มันหมดปุ๋ย ปลูกแบบ ธรรมชาติไม่ได้ใส่ปุ๋ยนี่ ดินสวยนะ อืม อืม โยนเลย นี่ สวนก็นี่ค่ะ ที่ถ่ายวันนั้น สวนเดิมนี่แหละค่ะ แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือปลูกดอกไม้เล็กๆน้อยๆ ก็มะเขือพวงอะไรดอกแคก็มีให้เก็บทุกวัน เขือพวงเยอะค่ะ แต่ว่าจะแล้งๆหน่อยนะ ฝนไม่ตก แต่ก็ยังมี โอ้ นี่ ค่ะ ได้กินเลยพี่เอ้ย อืม โอเค นะ เดี๋ยวมารวมเป็น มารวมให้ดูนะคะ ว่าได้เยอะไหม เดี๋ยวจะทำเป็นรีวิวเนาะ โอเค สวัสดีค่ะ